อ่าเรามาดูนะครับอ่าอันนี้จะพาทุกท่านมา มาดูต้นกล้าอะโวคาโดที่เราทำการเปลี่ยนยอดสายพันธุ์แล้วนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นต้นต้นใหญ่นะครับ โตแล้วนะครับนี่สายพันธุ์พลอยจันทร์นะมีทั้งพลอยจันทร์ปีเตอร์แฮทปีเตอร์สันนะครับ บัคคาเนียนะครับ หลากหลายเนาะ ต้นใหญ่นิดนึงอันนี้มาดูต้นกล้าเล็กนะครับกล้าเล็กก็เดิมเราก็จะเพาะเมล็ดแบบนี้นะครับเพาะเมล็ดเนาะ พอเมล็ดแล้วโตขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นกล้าแบบนี้นะครับ กล้านะครับต้นสต็อกนะครับ เสร็จเรียบร้อยโตมาขนาดเท่าดินสอปากกาเราก็ทำการเปลี่ยนยอดสายพันธุ์เป็นแบบนี้นะครับ หลังจากเปลี่ยนยอดไปแล้วประมาณเดือนกว่าๆเขาก็จะยอดเขาก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกล้าที่ตรงตามสายพันธุ์เนาะตอนนี้ที่กล้าที่เราผลิตนะครับ ที่บ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสก็จะมี อ่ามีสายพันธุ์นะครับมาดูนะครับ อ่าพิงเคอร์ตันนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเน้นเป็นสายพันธุ์การค้าพิงเคอร์ตันบูธเจ็ดบูธแปดเนี่ยครับบัคคเนียนะครับ อ่าปีเตอร์สันเนี่ยครับ อ่า อ่าศูนย์อ่าที่ไม่ใช่สายพันธุ์การค้าก็จะมีอ่ามีสายพันธุ์คิวบาศูนย์สามสี่นะครับ พบพระศูนย์แปดเนี่ยครับ ปีเตอร์เฮดครับ มีก็จะมีสายพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์พื้นเมืองของเชียงแสนนะครับ ก็มีนะครับมี มีสวนของสวนตะลดเนาะแล้วก็ ซี เอส ศูนย์หนึ่ง นะครับ แล้วมีอของแม่สายศูนย์หนึ่งด้วยของอาจารย์ชัยนะครับ เสียบยอดสวยเลยนะครับ ก็ท่านใดสนใจเอาอะโวคาโดไปปลูกนะครับ กับกล้าพันธุ์ที่เชื่อถือได้นะครับ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ผมนะครับ หรือว่าเบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า แปด สาม เก้า สี่ หนึ่ง บ้านสวนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ยินดีให้คำปรึกษาในการปลูกอะโวคาโดเนาะ หรือใครที่มีพื้นที่ค่อนข้างจำกัดนะครับ เราจะปลูกหลังบ้านต้นเล็กๆก็ได้นะครับ เนี่ยผมปลูกนะครับ มันเป็นสายพันธุ์บัคคาเนียนะครับ ปีนี้นะครับ ออกดอกแล้วนะครับปลูกต้นเสียบใช้จากต้นเสียบยอดนะปลูกได้อายุสามปีนะครับ อันนี้ออกดอกแล้วนะครับ อันนี้สูงเลยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆถ้าชอบนะครับฝาก ติดตามด้วยนะครับผม มาลุ้นกันนะครับ ว่าปีนี้จะให้ผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคสำหรับ การรีวิวก็แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากเพื่อนๆติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือสนใจกล้าพันธุ์ก็โทรมาได้หรือว่ามาเลือกมาเลือกได้นะครับที่ พิกัดนะครับ บ้านเวียงใต้หมู่สามอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายครับผม หรือว่าโทรเขาเข้าหาผมได้นะครับ โอเคครับ แค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ